โยเดวซ่าสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมนะวันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการเช็คสเปคคอมพิวเตอร์นะครับง่ายๆนะครับท่านผู้ชมนะเพียงแค่ใช้หนึ่งโปรแกรมนั่นก็คือเจ้าตัว CPU-Z หรือว่า CPU-Z นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะเช็คได้ตั้งแต่ CPU RAM Mainboard การ์ดจอนะครับท่านผู้ชมนะเช็คได้หมดทุกอย่างจริงๆนะครับทุกยี่ห้อเลยนะท่านผู้ชมนะคลิปนี้เป็นไงไปดูกันครับขั้นแรกนะครับให้เราทำการไปดาวน์โหลดเจ้าตัวโปรแกรม CPU-Z หรือ CPU-Z นั่นเองนะท่านผู้ชมนะก็ไปที่ Google แล้วพิมพ์คำว่า ซี พี ยู ขีด Z นะท่านผู้ชมนะแล้วก็เลือกบรรทัดแรกนะท่านผู้ชมนี่เข้ามาแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะจากนั้นนะครับให้เลื่อนลงมานะท่านผู้ชมเลือกที่คำว่า Set up English นะฮะตรงนี้แล้วกดดาวน์โหลดนะฮะมันจะขึ้นมามุมบนขวามือสำหรับใครที่ใช้ Microsoft Edge นะครับก็จะอยู่ด้านบนใครที่ใช้เป็น Google Chrome ก็จะอยู่ด้านล่างซ้ายมือนั่นเองให้เราทำการกดไปที่ปุ่มตรงนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมนะกดไปที่รูปโลโก้มันแล้วกดคำว่า yes นะเพื่อที่จะติดตั้งนะครับกด I accept agreement นะครับตรงนี้กด next กด next กด next นะครับรอสักครู่หนึ่งนะกด finish นะครับท่านผู้ชมนะจากนั้นนะครับกดออกไปเลยมันจะขึ้นมาตรงนี้นะท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหม ซี พี ยู ไอ ดี นะครับท่านผู้ชมนะหรือว่า CPU-Z นั่นเองให้เราทำการกดดับเบิลคลิกขึ้นมากด yes เรารอมันสักครู่หนึ่งนะท่านผู้ชมนะนี่นะครับมันจะขึ้นเจ้าตัวโปรแกรมแบบนี้ขึ้นมาเลยนะท่านผู้ชมนะจะมีหลายฟังก์ชันหลายเมนูมากๆอย่างเช่นเมนู ซี พี ยู Mainboard Memory หรือว่า RAM นะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็ เอส พี ดี นะครับท่านผู้ชมกราฟิกแล้วก็ Bench นะ Bench นี่หมายถึงว่าอ่าทำการทดสอบ ซี พี ยู ได้แล้วก็ About นะท่านผู้ชมนะเราจะดูที่เมนูแรกนะครับ ซี พี ยู นะครับท่านผู้ชมมันจะบอกหมดเลยนะครับว่าเราใช้ ซี พี ยู อะไรนะท่านผู้ชมนะของผมก็จะใช้ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้า สามเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ นะครับท่านผู้ชมนะเป็น code name หรือว่าสถาปัตยกรรมอะไรเป็น Mystery นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็เป็น Max ที ดี พี นะครับใช้ไฟเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมนะก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าวัตต์นะครับแล้วก็แพ็กเกจนะครับเป็น เอ เอ็ม โฟร์ นะครับหรือว่า Socket เป็น เอ เอ็ม โฟร์ นั่นเองเทคโนโลยีการผลิตเป็นเจ็ดนาโนเมตรนะครับแล้วก็มี Core Voltage สำหรับของ ซี พี ยู อยู่นั่นเองครับบอกหมดเลยนะครับแล้วก็มี Clock Speed ด้วยนะฮะตรงนี้เห็นไหม Clock Speed นะครับแล้วก็มีบอกจำนวน core จำนวน thread ตรงนี้นะครับมี Cache Level หนึ่งถึง Level สามนะครับบอกไว้หมดเลยนะครับท่านผู้ชมนะตัวต่อมานะครับก็จะเป็นเมนูเมนบอร์ดนะครับเมนบอร์ดก็จะเป็นมาเป็นบอร์ดของ Gigabyte นะครับผลิตมานะครับเป็นโมเดลที่เท่าไหร่เป็น เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ ยู ดี นะครับท่านผู้ชม Bus Interface อยู่ที่ พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ นะครับ chipset เป็นของอ่า เอ เอ็ม ดี นะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็แล้วก็บอกอ่าเวอร์ชันของ BIOS ด้วยอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหม เอฟ สามสิบหก ซี นะครับอัปเดตเมื่อวันที่เท่าไหร่นะครับนี่เห็นไหมบอกไว้เรียบร้อยเลยส่วนแรมนะครับเมนูส่วนต่อมานะครับจะเป็นเมนู Memory หรือว่าแรมนั่นเองนะท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหมก็มันเป็นอ่าไทแบบ ดี ดี อาร์ โฟร์ หรือว่าประเภท ดี ดี อาร์ โฟร์ นะท่านผู้ชมนะใส่ทั้งหมด หกสิบสี่ กิกนะครับท่านผู้ชมเป็นแบบ Dual Channel นะครับแต่ว่าใส่สี่ตัวก็คือใส่สี่ตัวแต่วิ่งแบบ Dual นะครับท่านผู้ชมนะวิ่งสลับแรมกันนะครับ bus ก็จะอยู่ที่ สามพันสองร้อย แต่ว่าตัวนี้ผมได้ โอ ซี มันก็จะอยู่ที่อ่า bus สองพันสี่ร้อย เป็น standard ของมันเองนะครับท่านผู้ชมนะก็คือเอาเลขตัวเนี้ย uncore ตรงเนี้ยไปคูณสองนะท่านผู้ชมนะ เห็นไหมส่วนต่อมานะครับก็จะเป็น เอส พี ดี ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของเจ้าตัว Memory นะครับว่าสล็อตไหนเนี่ยใส่ไปเท่าไหร่ผมใส่ไปสี่สล็อตเนี่ยมันก็จะบอกหมดเลยเราสามารถเลือกดูได้นะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหมนี่นี่มันแสดงเป็น bus สองพันสี่นะครับท่านผู้ชมนะเพราะว่าผมซื้อแรมมาเป็น bus สามพันสองร้อยแต่เปิดสองแต่เปิดแค่ bus สองพันสี่นะท่านผู้ชมเพราะมันใส่เยอะมันไม่สามารถที่จะบูตแล้วใช้ได้นานมันจะขึ้นจอฟ้าบ่อยอันนี้ เอ เอ็ม ดี ก็จะมีเรื่องปัญหาเรื่องแรมนะครับอันนี้ต้องบอกกันตรงๆมีปัญหาเรื่องแรมนะ เอ เอ็ม ดี นะครับนี่เห็นไหมจะบอกไว้หมดเลยเป็นแรมจากอ่าโมดูลของ Kingston นะครับท่านผู้ชมนะหรือว่าคนที่เอามาประกอบเนี่ยเป็นของ Kingston นะท่านผู้ชมส่วนใช้อ่าแรมของใครเป็นของ เอส เค Hynix นะฮะนี่บอกหมดเลยใช้แรมของ Kingston ด้วยนะครับแล้วก็ เอส เค Hynix นะฮะนี่ใส่สี่ตัวนะส่วนมาต่อส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นการ์ดจอหรือว่ากราฟิกนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ Display Device เราสามารถดูได้นะครับเราใส่การ์ดจอกี่ตัวนี้ผมใส่การ์ดจอสองตัวก็จะมี จี ที เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ Ti จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ Super นะครับก็จะบอกไว้หมดเลยเห็นไหมดูได้นะครับมีแบบบอกละเอียดหมดเลยนะครับของยี่ห้ออะไร Gigabyte นะครับแล้วก็ code name อะไรนะครับเป็นสถาปัตยกรรมอะไรใช้ไฟเท่าไหร่หนึ่งร้อยวัตต์นะครับเทคโนโลยีอะไรนะครับสิบสองนาโนแล้วก็มีอ่า clock ตรงนี้ก็จะบอกไว้ด้วยนะฮะท่านผู้ชมนะแล้วก็จะมีบอกไซส์นะครับก็คืออขนาดของ Memory นะครับ วี อาร์ RAM นะตัวนี้สี่กิกะไบต์นะครับเป็นแรมชนิดอะไร จี ดี ดี อาร์ หก นะครับแล้วก็เป็นแรมประเภทของใครนะครับเป็นใครผลิตนะครับเป็น Micron นะครับ bus อยู่ที่หนึ่งสองแปดนะครับบิตนะครับตรงนี้เห็นไหมแล้วก็ bench นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นเมนูส่วนต่อมาก็จะเป็นเมนู bench นะท่านผู้ชมนะเมนู bench ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะนี่ไว้แบบทดสอบ ซี พี ยู นะครับท่านผู้ชมนะเราสามารถที่จะกด bench ซี พี ยู ตรงนี้ได้เลยเนี่ยเพื่อทดสอบ multi core นะฮะเห็นไหมผมจะกดทดสอบให้ดูนะครับ multi core นี่อันนี้มันจะแบบทดสอบ multi core นะครับแบบอ่า ซี พี ยู ทั้ง สามสิบสอง thread ของเราเลยแล้วก็แบบซิงเกิลก็คืออ่า thread เดียวนะครับนี่เห็นไหมคะแนนก็จะบอกไว้นะครับอันนี้เป็นแบบโดยรวมก็จะอยู่ที่อ่า multi core หนึ่งหมื่นแปดร้อย นะครับส่วน single core ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยสามสิบนะครับท่านผู้ชมนะก็ถือว่าแรงนะแรงแรงอยู่ในยุคที่ยุคนี้นะครับถือว่าใช้งานได้นะครับท่านผู้ชมนะถือว่าแรงเลยแหละนะแรงมากๆอะส่วนเมนู about นี่มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะเป็นแบบบอกก็เฉยว่าเป็นเวอร์ชันอะไรนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้นะครับใครที่ต้องการเช็ค ซี พี ยู หรือว่าเช็คสเปคคอมของตัวเองก็สามารถที่จะถ่ายรูปนี้ไปให้เพื่อนดูได้เลยนะครับสมมติว่าเราเอาเอาเครื่องเราเนี่ยไปส่งซ่อมหรือว่าสามารถที่จะส่งสเปคคอมให้คนอื่นได้ก็เนี่ยดูจากเนี่ยแคปไปเลยนะครับแคปหน้า ซี พี ยู หน้าเมนบอร์ดหน้า Memory หน้ากราฟิกหน้า Bench อะไรพวกนี้ไปก็ได้นะครับให้เขาแบบดูได้นะท่านผู้ชมนะก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับสำหรับวิธีการเช็คสเปคคอมพิวเตอร์ง่ายๆนะครับโดยใช้เจ้าตัวโปรแกรม CPU-Z หรือ CPU-Z นะครับเช็คแบบละเอียดเลยนะท่านผู้ชมนะก็ตั้งแต่ ซี พี ยู ยันการ์ดจอนะครับท่านผู้ชมนะทุกส่วนจริงๆนะท่านผู้ชมนะส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะแล้วคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรอย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ BIGCOKE ตัวไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายอาจุกรูบอะไรจุ๊บ